สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากที่พี่ชัดนะครับ นำเสนอเรื่อง กาแฟนะครับกาแฟมหัศจรรย์ กินเข้าไปแล้วตัวนี่สีเป็นสีชมพูเลยครับสุขภาพแข็งแรงครับ ทางเพศ ครับใครที่มีปัญหาก็เอาไปลองดูได้ พี่ชัดก็ส่งให้ไปทดลองปรากฏว่าตอบรับกันมา เป็นที่น่าพึงพอใจครับ ก็ผมเมื่อ มีอะไรที่มัน พิสูจน์มากับตัวเองแล้ว ได้ผลจริงๆแล้วนั่นแหละครับผมถึงจะนำเสนอ ครับถ้าไม่พิสูจน์ใครบอกว่าอะไรดีนะผมก็จะฟังหูไว้หู ครับแต่จะต้องพิสูจน์เสียก่อน แล้วจึงมานำเสนอครับ คนเราก็ต้องมีอะไรดีๆก็ต้องมาแบ่งปันกัน เนาะแบ่งปันให้กับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับ เป็นคุณประโยชน์ก็เอามาแบ่งปันกันเนาะ ครับ ก็จะมากราบขอบพระคุณนะครับ แต่ถ้าใครสนใจกาแฟนะครับ สั่งมาที่พิชัดได้นะครับกาแฟ มันจะส่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ ครับมีอย.มีอะไรเรียบร้อยครับถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมการสาธารณสุขอะไรเรียบร้อยหมดครับไม่มีพิษมีภัย ครับ มันจะมีพวก สมุนไพรครับมีตัวกาแฟอย่างดีและก็ผสมด้วยสมุนไพรสมุนไพรก็มีพวกอะไรกระชายดำ พริกไทยดำครับ ใบมะรุมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกโสมต่างๆของเกาหลีบ้างของจีนบ้าง สารพัดอย่างเขาผสมเข้าไปเป็นพวกสมุนไพรทั้งนั้นเลยครับบำรุง ครับบำรุงกำหนัด บำรุงเลือดอะไรประมาณนี้ครับครับก็เลยทานเข้าไปผิวพรรณก็จะผ่องใสแล้วหน้าตามีน้ำมีนวลครับ ครับใครซีดเซียวใครอะไรอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยก็ลองหน้าลองดูนะครับ ตอนนี้หม <laughs> ดที่จะแจกฟรีแล้วครับเยอะมากเลยก็ เอาไปบอกต่อกันแล้วกันนะครับว่าเมื่อท่านเอาไปทดสอบส่งให้ฟรีแล้วเอาไปทดสอบแล้วก็ได้สั่งกันมาแล้วก็ช่วยบอกต่อให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้หวัง ร่ำรวยไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายก็แค่ได้เปอร์เซ็นต์ของเขาเท่านั้นเองจากบริษัทนะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อย ครับก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับที่ท่านทั้งหลายเอาไปทดลองและก็สั่งซื้อมาทางผม ใครจะสั่งซื้อ เป็นกล่องก็ได้นะครับกล่องละ1,000 บาทถ้าเป็นซองก็ ซองละ100 บาทใช่ไหมครับ100 บาทก็ ท่านก็สั่งตั้งแต่5ซอง5ซองขึ้นไปก็500 บาทค่าส่งอีก50 บาทเป็น550นะครับก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ ครับ5ซองนี่ก็สามารถ เอาไปทำดื่มเอาไปทำรับประทานได้ถึง10 วัน ครับเพราะว่ามันมีถึง200 มิลลิกรัมครับ อันนี้พี่ชัดก็ ขอบคุณเรียบร้อยแล้วก็นี้ก็จะมาบอกเรื่อง ชีวิตคนเรานะ ชีวิตของคนเราเนี่ย มันก็จะมีขึ้น นะครับมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่มีใครที่จะ มีความสุขล้นพ้นทุกอย่างไปหรอกเนาะมันก็จะมีปนกันไปนะครับเมื่อมีสุขแล้วก็อย่าลืมตัวครับเราเวลามีทุกข์แล้วก็ต้องให้รับให้ได้ด้วย นะครับ มันก็จะมี อยู่แบบเนี้ยในชีวิตของมนุษย์เราก็คนเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี นิยายเรื่องจริงเขาบอกเรื่องจริงนะ เหตุเกิดที่คลองแสนแสบ ครับ คลองแสนแสบไอ้หนุ่มขวัญและเหลี่ยม ครับ เอาเป็นหนุ่มสาวที่รักกันครับรักกัน ปรากฏว่ามีปัญหา ก็ไปจบกันด้วยที่คลองแสนแสบจบชีวิตกันไปที่คลองแสนแสบ ผมก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าคนเราเนี่ยครับ เมื่อมีทุกข์มีอะไรก็อย่าตัดสินครับอย่าตัดสินด้วยการทำลายชีวิตทำลายอนาคตตัวเองแบบนั้นนะครับไม่ดีนะครับ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานบอกกับตัวเองเสมอว่าเมื่อถึงเวลา มันลงหรือมันทุกข์อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับมีทั้งหมด มีคาถาอยู่5คาถานะครับให้ท่องไว้ นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ท่องคาถาคำนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคาถา5คำเนี่ยครับเอามาใช้เลยครับเอามาใช้กับชีวิตประจำวันท่านครับไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะอโศกไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็มาเดี๋ยวสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะหมดไปโอเคนะครับ อ่ะเราก็จะมา พูดถึงไอ้ขวัญและเหลี่ยม ไอ้ <laughs> ขวัญที่เหลี่ยมนี่ เขาเอามา ทำเป็นหนังนะทำเป็นหนังเป็นละครปรากฏว่า นิยม คนเรานิยมกันทั้งนั้นไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่ครั้งกี่หน ผมอายุป่านนี้แล้วไอ้ขวัญเหลี่ยมเนี่ย คลองแสนแสบเนี่ยโอ้โห ไปลงทั้งหนังใหญ่ทั้งละครทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้คนติดตามกันอ้าว วันนี้ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ นะครับ ผมมา จะร้องเพลงของไอ้แสนแสบไอ้คลองแสนแสบของขวัญเรียมให้ฟัง นะครับ ผิดพลาดประการใดหรือไม่เสียงไม่เพราะก็กราบขอโทษด้วยไม่ใช่นักร้องเนาะ <laughs> แต่เป็นคน ชัดเจน มีอะไรชัดเจนเราก็มาแบ่งปันกันโอเคนะครับ ครับ เชิญฟังได้เลยครับ <laughs> ขับรถไปด้วย <laughs> ร้องไปด้วยความสุขเนาะ ครับ อกพี่กรัดน้อง พี่มอง ดังคลองแสนแสบ เจ็บจำอย่างน้ำยอกแปลบ แปลบ แสบแสน จะทน โอว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดวน อยากจะรู้ จิตคน จะหมุน กี่หนต่อวัน อย่างเดือน12ฟ้าคลองเจิงนองน้ำบลัง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง อย่างร้องสั่งกัน สิ้น เดือน12น้ำคลองแข้งของขอดพลัน สิ้นความรัก จากกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม แสนแสบ แสบแสนเปรียบแม้ชื่อคลอง พี่ตรมหรือไทยเรือทนตาม แสนแปลบแสบสัน แต่คลองยังช้ำ เรือไว้แต่น้ำขุ่นตม พี่จึงช้ำจึงช้ำคืนขมขม ตรมเสียกว่าคลองคลอง เจ้าจากพี่มา เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง เจ้าลืมฟ้าคลองสองฝั่ง ฝั่ง ลืมทั้ง ทุ่งทอง จวบจนบัดนี้ มิเห็นมีน้ำเจิงนอง ชื่อว่าแสน แสบคลอง เหมือน คน มองต้อง แสบ แสน ครับก็ขอสดุดีกับ คู่รัก ขวัญเหลี่ยม <laughs> ซึ่งมันเกิดขึ้นมาคงหลายร้อยปีมาแล้วเนาะ <laughs> เอาครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าของพี่ชัดนะครับที่ช่วยอุดหนุนมา ด้วยดีเสมอมานะครับ ครับก็เกิด ท่านได้รับสิ่งที่มันดีๆแล้วเนี่ย เอาไปบอกต่อแล้วกันนะครับคราวนี้พี่ชัดมีโปรโมชั่น ใครนะครับสั่งซื้อกาแฟจากพี่ชัดนะครับ สั่งซื้อกาแฟจากพี่ชัด พี่ชัดมีโปรโมชั่นคือแถมสูตร กับแถมสูตร ใหญ่ ยาวครับท่านเอาไปปฏิบัติ ท่านเอาไปทำท่านเอาไปปฏิบัติ รับประกันได้ว่า ได้ผลนะครับ พี่ชัดเนี่ย เอามาจาก นิตยสารของต่างประเทศ ครับนิตยสารต่างประเทศ เขาไอโรเบิร์ตไอที่อยู่เม็กซิโกเนาะชื่อไอโรเบิร์ตแบร์เนี่ย ครับเขาเอาไปทำแล้วไปปฏิบัติปรากฏว่ามัน บึบขึ้นมา ประมาณเอาเนี่ยที่สุดของในโลกแล้วกันนะครับ ถึงจะ18 18 18.9 เลยเนาะ อ่านดูแล้วเราก็มาศึกษาจนรู้วิธีโอ้มันทำอย่างนี้นี่เองมันถึงเป็นแบบนั้นคราวนี้เพื่อบอกสูตรไปแล้วเอาใครไปทำเนี่ยด้วยความอดทนแล้วเอาไปทำเนี่ย รับประกันว่าได้ผลแล้วเนี่ยก็พอครบ พอใจแล้วก็หยุด <laughs> อย่าไปถึงขนาด ที่สุดของโลกแบบนั้นมันก็ <laughs> เนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับ ติดต่อพี่ชัดมาครับเบอร์โทรนะครับ 095-485-1845 095-485-1845 ครับ จัดส่งให้นะครับซื้อตั้งแต่5ซองขึ้นไปครับกาแฟนะครับกาแฟสมุนไพรครับมีอย.เรียบร้อยปลอดภัยนะครับครับสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรก็ไม่ต้องอย่าไปกินนะครับเพราะว่ามันเป็นเร่งเนาะ แต่คนที่มันสมบูรณ์โดยเฉพาะผู้ชายก็กินได้ผู้หญิงก็กินได้นะครับครับเรื่องตรงนั้นเนี่ยตรงที่ว่า ขาดอารมณ์ไปแล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นขึ้นมานะครับพิชัดยืนยันเพราะว่าพิสูจน์มากับตัวเองนะครับผิวพรรณจะดีมันจะมีน้ำมีนวลนะไม่ใช่ซีดเซียวครับคนที่เป็นความดันต่ำยิ่งสมควรอย่างยิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีความดันสูงมากๆก็ ไม่ ก็ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะโอเคนะครับ ครับติดต่อพี่ชัดมาทางไลน์นะครับ 095-485-1845 จัดส่งให้นะครับตั้งแต่5ซองขึ้นไปครับ5ซองซองละ100 บาทนะครับ5ซองขึ้นไปครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ